สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนลนะคะ วันนี้สาวดาก็มาอัปเดตนะคะ วันนี้บันไดหน้านะคะ ปูกระเบื้องแล้ว แล้วก็ต่อ ที่เขาเรียกอะไรอะที่วางรองเท้าเนาะ <laughs> ก่อนขึ้นบ้านนะมันจะต้องมี ระเบียงหรือเปล่าเขาเรียกระเบียงหรือเปล่าหรือชาย <laughs> นะคะ ตรงนี้นะคะเอาต่อออกมาอีกนะเมื่อก่อนเขาเอาไว้แค่ประมาณเท่ากับบันไดนะคะ มันก็เลยจะมองเหมือนเป็นบันได4ขั้นนะคะ ก็เลยบอกให้เขาต่อออกยาวออกมา เพื่อจะให้มันดู ให้เหมือนกับบันได3ขั้นนะคะ เนาะมีพักล่างเขาเรียกพักเท้านะคะ ทางขึ้นพักเท้าเนาะนะคะ อันนี้ก็ ปูจะเสร็จแล้วนะคะ เมื่อวานเหมือนจะปูได้แค่ชั้นอันบนกับอันที่2นะ วันนี้มาต่ออันที่3ที่แล้วก็ข้างล่างนี้นะคะ เพราะถ้าเกิดเทพื้นไว้เราต้องรอให้แห้งก่อนนะคะ ถึงจะปูต่อได้เลยเนาะ อันนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ปูเสร็จไปเลย เหลือแค่นี้นะคะ นี่นะ สีเดียวกับ ปูนเปลือยเลยเนาะนะคะ นี่ก็ น่าจะแผ่นสุดท้ายพอดีมั้งเนี่ยนะ เขาละเอียดมากเลยนะคะ เขาไม่ได้ว่ารีบทำรีบเสร็จนะคะเขาทำแล้วต้องออกมาดีนะคะ แต่ป้าดายังไม่ได้ไปเห็นฝีมือหรอกนะ แต่ลุงเสือที่เท่าที่ดูนะคะ ช่างเป็นคนใจเย็นนะคะ ไม่ใจร้อนเลย นี่นะคะ ประตูอันนี้บันไดหน้านะคะ บันไดหน้า โอ้ยนี่นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ เสร็จแล้ว ลุงเสือก็มาอัปเดตให้ดูอีกแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวข้างหน้าด้านหน้าหรือข้างบ้านอะไร ข้างบ้านฝั่งทางบ่อปลานะคะ ก็จะลาดปูนนะคะ เทปูน ด้านหน้านี้ก็จะใส่หินเกล็ดนะคะ เอาหินเกล็ดมาโรยนะคะ เวลาฝนตกก็จะได้ไม่มี ขี้ฝุ่นเนาะกระเด็นติดกำแพงอะไรอย่างนี้นะคะลุงเสือก็จะเอาหินเกล็ดมาลงนะคะ ก็รอดู อันนี้ปูเสร็จเรียบร้อยนะคะ สุดยอดเนาะ คราวนี้เราไปดู ประตูหลังอีกครั้งหนึ่ง ประตูหลังนี้น่าจะปูด้านข้างนะคะ นี่นะคะไอ้ตรงที่เป็นอิฐที่ก่อขึ้นไปนี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะมาปูตรงนี้ แทนที่จะฉาบไม่ฉาบนะคะ ปูเอานะ ทีแรกว่าจะฉาบปูนเปลือยเหมือนกัน ลุงเสือก็เปลี่ยนเป็นปูกระเบื้องนะคะ ฝั่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ปูบันไดเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ด้านข้างเนาะ วันนี้ก็จะปูด้านข้างนะคะ นี่เลย สวยไหม อ๋อ นี่ถ่ายให้เห็นเต็มๆนะคะ บันได2ขยักเนาะ เพราะว่า ถ้าจะเอาลงมาเลยมันก็จะเปิดประตูไม่ได้นะคะ ฝั่งนี้ก็ต้องทำบันไดขึ้นลงตรงนั้นอีก ก็เลยทำตรงนี้เป็นแบบที่สำหรับออกมาจากครัวนะคะ แล้วก็ค่อยเดินลงมาทางนี้ที่จะเข้าห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็มีด้านหลัง ด้านหลังนี้ก็ลุงเสือก็จะเอาหินเกล็ดมาลงหรือว่ายังไงยังไม่รู้นะคะ นี่ช่างก็เริ่มแล้ว เนาะ อันนี้ก็ คือจะ อันนี้ปูด้านข้างถึงตรงนี้แล้วนะคะ โอ้ยด้านหน้าก็ปูเสร็จแล้วนะคะ เหลือด้านข้างละเนาะ เหลือด้านใหญ่นะคะ ก็ไม่รู้ปูจากฝั่งไหนไปนะคะ เราก็ดูอีกทีหนึ่ง โอ้เข้ากันเลยนะ กระเบื้องกับผนังนะคะ กระเบื้องบันไดกับผนังนี้เข้ากันเลยเนาะ ช่างมาคนเดียวนะคะ ทำคนเดียว มาคนเดียว ทำคนเดียวนะคะ ไม่ง้อใครเลยวันนี้นะคะ คือเขาทำไปเรื่อยๆ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วง โควิดก็คนก็ส่วนมากก็จะไม่มีงาน มีงานทำเรื่อยๆ เขาก็ดีใจแล้วอ่ะ เขาก็ต้องทำอย่างมีคุณภาพนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดมีต่อเติมมีอะไรอีกก็ต้องเรียกใช้เขาอีกนะคะ เขาไม่ได้หวังแค่งานนี้งานเดียว เขาหวัง งานต่อไปอีกนะคะ เมื่อเราเรียกใช้เขาก็จะได้มีงานทำเนาะนะคะ ไม่มีงานทำก็รอทำแต่นานะ ทำนาทำข้าวเนาะ มันก็ได้ไม่สักเท่าไหร่นะคะ มันสู้ทำแบบนี้ไม่ดีกว่านะคะ ทำแบบนี้ดีกว่า เขาได้ค่าแรงเห็นๆนะคะ อันนี้มีใครมายืนส่องเนาะ ไม่เห็น ไม่ถ่ายให้เห็น ใครอะ <laughs> ป้าดาก็ไม่รู้จัก อันนี้ฉาบแล้วนะคะ ฉาบแล้วก็จะปู ฉาบหยาบนะคะ ต้องฉาบหยาบก่อน ทำคนเดียวผสมเองทำเองนะคะ เมื่อกี้มีใครมาลุ้นไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้มีใครมาลุ้นนะคะ ป้าดาลุงเสือไม่ยอมถ่ายหน้า ใส่ไปแล้วนะคะนี่ลุงเสือมาถ่ายช่างฉาบ ฉาบเสร็จก็จะปูนะคะ ก็ให้มันหมาดๆนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันเอากระเบื้องไม่อยู่นะคะ ต้องให้มันหมาดๆนิดนึง ใจเย็นมากนะคะ ช่างนี้ใจเย็นมาก ถูกใจนะคะที่เขาทำเนี่ยถูกใจมากเลย ใจเย็นนะคะค่อยๆทำคือไม่ทำให้เราแบบ นั่นเลยเนาะทำให้เราแบบว่าโอ้โหเห็นแล้วดีใจอะไรอย่างนี้นะคะเขาไม่ทำให้ ทำแล้วติดใจนะคะ ยังต้องเรียกใช้ต่ออีกนะคะ ยังต้องเรียกใช้ต่อ นี่แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วเห็นไหม เร็วเนาะปาดปื๊ดปาดปื๊ดนะคะ โอ้เหลือทางนี้ก็อันน้อยๆแล้วนะคะต่ำๆลงมาแล้วอันนี้ปูไว้แล้วนะคะเหลือแต่ฝั่งโน้นต้องฉาบ ฉาบแล้วถึงจะปูนะคะ อ๋อไปกันหมดแล้วนะคะที่มาเชียร์กองเชียร์นะคะมาเมื่อกี้ <laughs> มีคนมาดูนะ อ้าวตอนนี้ก็ปูเสร็จแล้วแสดงว่าลุงเสือไป ตัดแต่งกิ่งไม้นะคะกลับมาก็ปูฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะฝั่งด้านโน้นยังไม่ได้ปูนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ ฉาบยังฉาบแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ปู นี่ช่างน่าจะกลับบ้านแล้วเนาะวันนี้นะคะเพราะเก็บของเลี่ยมแล้ว อันนี้เป็นรอยล่มนะคะล่มไอ จากห้องน้ำนะคะมันมาบังล่มอันนี้ถ่ายเสร็จแล้ว ด้านหลังโอ้โหสวยงามเนาะ นะคะ ป้าดายังไออยู่เจ็บคอนะคะเนี่ยพูดเยอะก็เจ็บนะคะให้คอแห้ง เป็นไงคะด้านข้างปูเสร็จแล้วนะคะ สวยงามอลามแท้แลตะลึง <laughs> เนาะ นี่ค่ะด้านล่างลงไปสวนนะคะฝั่งนี้แต่ลุงเสือก็จะทำ อันนี้เป็นภาพรูปภาพแล้วนะคะลุงเสือก็ถ่ายรูปภาพมาให้ชมนะ โอ้ ที่จริงมองแล้วเหมือนเอียงใช่ไหมคะไม่ใช่ บันไดเอียงหรอกนะคะ เพราะว่าดินมันสูงไม่เท่ากันเดี๋ยวลุงเสือก็เอาปูน เอาหินเกล็ดมาลงก็จะให้มันเท่ากันนะคะอันนี้ยังไม่ได้ฉาบนะคะ อ๋อตอนนี้เป็นภาพที่เขาฉาบด้านข้างนะคะ นี่เป็นภาพถ่ายนะคะลุงเสือก็ถ่ายเก็บภาพนิ่งมาให้ชมด้วยนะคะ จะได้ดูหลายๆนั่นนะคะโอ้อันนี้ถ่ายตอนเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยคงกลับบ้านแล้วล่ะนี่มันมืดแล้วนะเย็นแล้วเนาะนะคะ